อ่ะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเซียนนาดูนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สถิติเพิ่นว่าเพิ่นเจียวสถิติให้เฮาว่าย้อนหลังน่ะ ปีหกเจ็ด ว่าเดินดีขนาดไหน เอาเฮาเริ่มแต่วันที่ใด
เอาตั้งแต่อันออกกัน เอาตั้งแต่มันออกห้าศูนย์สี่เด้อ
วันที่ใดล่ะได้เอาไว้บ่
บัวบัวล่างออกศูนย์ศูนย์เนี่ย
อ่ะโอเคเอา เด่นเด่นมาตัวใดเก้าหกสอง
เก้าหกสองนี่มีสองอ่ามีหนึ่ง
เออ
ครับเขียนไว้เด้อ
สถิติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จดไว้
มีหนึ่ง
เออ มีสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
เลขมาออกศูนย์สี่สี่
ห่วยมันกะบ่ถูกแล้วคันวางสัน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เลข
มันมันต้องมันต้อง เด่นมาวันที่หนึ่งตัวนั้นจังสิแมน
อืม
อืมวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจังคอยสิแมน เลขเด่นมา หนึ่งสองสี่สี่แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่แม่นบ่
ครับครับ
วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดของปีหกเจ็ด อ่าเลขเด่นมา หนึ่งสองสามสี่เลขออกศูนย์สี่สี่เนาะ
ครับ
เอออันนี้ค่อยสิถือศูนย์สี่
อืม เลขล่างออก
สี่
สามสอง
อ่าโอเค
อืม อืม
เลขล่างออกสามสองก็แสดงว่าเขาทั้งสี่ทั้งสองทั้งสาม
ครับ ทีนี้ออก ศูนย์สี่สี่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครัว ย้อนไปนำอ่าย้อนไปนำ
จดไว้ อืม
ที่นี่วันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ด สิบหกเดือนสิบเอ็ด ทับหกเจ็ดอ่า
มีสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
เลขออกสองสองหนึ่ง
สอง สองหนึ่ง
อืมเลขล่างออกสามแปด
สามแปดโอเค
เออ เออ
แสดงว่าเขาทั้งสองทั้งสามเนาะ
ครับอืม
อ่า
เดี๋ยวต้องเขาไปไปเอาเลขบนมาก่อน
เออ
อืม
อ่าวันที่หนึ่ง เดือนสิบสองบัดนี้
มีศูนย์
หกเจ็ด ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
เลขออก แปดสามสี่
แปดสี่สาม
เออแปดสี่สามเออ
แปด เอา คือเอาคือมีแตะเว้าคือเขียนคือบ่ให้พี่น้องเบิ่งนำ
อืม
<laughs> กล้องก็บ่ถึก กล้องก็บ่ถึกโอ้ยทำ
เออ แม่นบ่
เอออ่ะถึกแล้วบาดนี้
อืม เออ
แปดสี่สามเนาะ
ครับเลขล่างออกหกหนึ่ง
อ่า
อืม
โอเคหกหนึ่ง
อืม
เข้าตัวใดบาดนี้เด้อ เข้าสาม เข้าหนึ่ง
ครับ
อ่าแสดงว่ายังบ่ทันได้ทิมจักอันท่านทันได้ทิมบนท่านได้ทิมล่างจักอัน
ยังยังยัง อืม
ที่นี่งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาว่าหัน สิบหกทับ สิบสองทับหกเจ็ดอ่าเด่นมาก
มีห้ามีห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เออ
เลข
เลขออกแปด หกสาม
แปดหกสาม
เลขล่างออกสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
มันยังบ่ทิมบนเนี่ย
โอ้สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาว่าหันเขาแต่บนเนาะ
ครับเขาแต่บน มันบ่ทิมบนเนี่ยว่า
อ้าว งวดที่จะถึงนี้ วันที่สอง
มี มีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก่อน สูตรนี่ปี
อืม
ปีหกเจ็ดนี่รุดจักเทียไป
บัวบัว ยังบ่หลุด
เพราะว่าสิ้นปีแล้วล่ะเด้นี่
ครับสิ้นแล้วยังบ่หลุดก็บอกอยู่แล้วมันมันบ่หลุดจากแท้ยังว่า
เซียน แสดงว่าสูตรนี่อยู่น้ำอยู่น้ำเซียนมาจักปีแล้วค่ะนี่
โอ้ หลายปีแล้วแต่ปีหกอะไรก็หกหก หกสี่ตี หกสี่หลุดแค่นึง
อืม
หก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 ก็ยังหลุดแค่นึง
หกหกห้าเด้
หก หกขานี่หลุดหลุดเลขล่างบ่ติดบน
อ๋อ
ทีนี้มันก็ เลขล่างมันเดินยาวมากมัน อืม
โอ้แสดงว่าปีปีหก
ปีหกเจ็ดบ่หลุด
ปีหกเกตนี่มาควบกันเทั้งบนเทั้งล่างเลยบอกเฮ้ยจังได
ครับครับควบทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าแต่ว่างวดงวดนี่สุดท้ายเมื่อกี้นี่ทิมล่างดิ
ครับทิมล่าง
เออ
ติดบน
บางหันทิมล่างละดิหลุดล่างหลุดล่างเทียนึงดินี่
ครับ ครับหลุดล่าง
ค่ะแต่ว่าบนนี่ยังบ่หลุด
บัวบัว
อ่าเอาคุยให้คุยให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจนำเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าเลขสี่โตวนี่บ่ทิมบนจักเทีย
อืม บัวบัวบ่ทิมบ่ทิม
ถ้าผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วยนี่คือเอามาใส่ได้เลย
อ้าวกระสันเอาไว้ มันบ่ทิมเด้นะ
เออ เอออ่ะบ้านนี้
เมื่อกี้เห็นบ่ผมผมจับหกสี่เห็นบ่
แมน
เออ ผมจับหกสี่มันออกหกสามโอ้
นี่เนี่ยนี่ค่ะพี่น้องของเซียนนาดูนงวดที่ผ่านมาว่าหัน
อืม อืมอืม
เพิ่นจับให้หกสี่ออกหกสามพิษแต้มเดียวพี่น้องกนารุ่นรุ่นของเราอยู่
ครับ เอาเลขสามตัวผมให้บ่ฮะ
บ่ได้สามตัวบ่ได้ให้แต่ว่าเว้าสู่กันฟังซื่อ
นี่ ผมให้ เลขสามตัวมันมีสามสามหกสามหกสี่ล่ะ
เออ
เนี่ย
แต่ว่าได้เว้าสู่กันฟัง
แม่นแม่น
อืมเอารอบนี้เฮาเด่นตัวใด
มีสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
นี่ล่ะบักหกกับห้านี่มันสิเป็นส่วนมากหกมันสิเลขล่างด้วยสุดน่ะมึงเบิ่งไปแล้ว
หกสิมาลางแม่นบ่
ปีหกแปด ครับย่านอยู่มันเดินบนยาวแล้วเด้ย่านหันลงล่างอยู่สุดเนี่ย
ระวังสี่กับสามหนาหน้าตาบ่เป็นตามาบ่ <laughs>
มันสิมาอยู่หรอวะผมแต่ว่าผมผมมันเลขเก้ามันติดอยู่ได้เลขเก้ามันติดอยู่สองตัวนี่มันมีห้ามีหกมันติดเลขเก้ามันติดอยู่มันเคยมาเลยมันบ่ทิ้งมัน
โอ้ถ้าเลขเก้าติดนี่คือเข่าเลยแม่นบ่
ครับครับมันเคยเข่าเนี่ย
อื
ถ้าเลขเก้าติดอยู่สังเกตเบิ่งแม่สังเกตเบิ่งเด้อ
ม ค่ะ และ
สังเกตเบิ่งเลขเก้ามันติดอยู่มันมาบ่บ่สังเกตดูโลด
ค่ะ แล้วที่นี่งวด
เนี่ย
งวดนี่เนี่ยโค้งสุดท้ายจะฟันคือเก่าเนาะ
ครับครับมันค่อยค่อยฟันคือเขาละที่เขาไปให้อยู่ครับเอาสติไปเบิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ แม่นเอาสถิติที่ว่าเดินปีหกเจ็ดนี่คือหนึ่งปี
ครับ ยังไม่หลุดเลย
หลุดล่างเทียเดียวนอกหันเข้าบน
ครับครับหลุดล่างทีเดียวเข้าบน
ค่ะเอาโอเครับทราบแล้วอ่ะพี่น้องเฮากับพ่อสิเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืม อืมอืม ครับ
สำหรับสถิติของเซียนนาดูนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นก็อยากให้สถิติเบิ่งอยู่ดอกเพื่อว่ามันเดินยาวเพิ่น
ยาว
ค่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะ
ครับครับ
อ่ะขอบคุญขอบคุณค่ะเซียนนาดูน
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจังไดโค้งสุดท้ายเซียนกสิมาฟันให้สองคู่คือเก่าเนาะ
ครับครับอืม
อ๋อโอเครับทราบขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเซียนนาดูนเพิ่นกะลงให้เฮาสามสี่งวดมาแล้วล่ะเพิ่นกะลงมาให้สามสี่งวดแล้วล่ะตั้งแต่งวดพี่ละเพิ่นก็เลยว่าอ่าบ่ได้แม่ครัวบ่ได้เก็บสถิติไว้เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮ็ดสถิติในแม่ครัวเดี๋ยวสิย้อนหลังให้เบิ่งจักสี่ห้างวดเพิ่นว่าอ่ะเพิ่นย้อนให้สี่งวดหนึ่งสองสามสี่กะถืกมาคู่งวดอยู่ดอกพี่น้องถืกบนถืกบนถืกล่างแต่ว่ามาฮอดบางนี่เพิ่นหลุดล่างแต่ว่ายังเข้าบนอยู่ตัววงกลมคือแม่ครัววงกลมไว้คือตัวเข่าเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เดินนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดมาตัวที่เดินเนาะ เพิ่นเด่นมาหนึ่งสองสามสี่เลขออกศูนย์สี่สี่กับสามสองงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเด่นมาสองสามสี่ห้าออกสองหนึ่งกับสามแปดเข่าที่สองกับสาม เด่นมาวันที่หนึ่งเดือนสิบสองศูนย์หนึ่งสองสาม เข่าที่สี่สามกับ หกหนึ่งลาง งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเด่นมาห้าหกเจ็ดแปดเข่าที่หกบน ออกหกสามตัววงกลมคือตัวเข่า รอบวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเอา วันที่หนึ่งเดือนสิบสองจังไหนกระเดียนกระเดียนหนึ่งสันตัว โอ้ยจะเป็นบ้าคักเนาะ เดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อลบให้แล้วเด้อลบให้แล้ว <laughs> วันที่สองเดือนหนึ่ง ปีหกแปดบ้านนี้ นั่น เห็นบ่ ลืมอีกแล้วเห็นบ่ วันที่สองเดือนหนึ่งปีหกแปดแต่ไปเขียนตาปีหกเจ็ดหกเจ็ดเดี๋ยวสิบ่เบิดจักเทียเนาะ เด่นมาเด่นเลขเด่นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สามสี่ห้าหกเอารอผลค่ะพี่น้อง รอผลวันที่สองเดือนหนึ่งปีหกแปดเซียนนาดูนจะเดินต่อหรือไม่พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ